สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการคู่หูคู่วิทย์ครับกับผมเดวิดอัศวนนท์และ
คู่หูคู่วิทย์ครับ ผมแจ็คอัครวัฒน์วัชระไพบูลย์ครับ
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาที่สถานที่แห่งหนึ่งนะครับเรียกว่าววซึ่งเรามาทุกตอนทุกเทปเลยนะฮะ
พอบอกสถานีแห่งหนึ่งนี่เหมือนเป็นรายการแบบผีเลยป่ะพี่
<laughs> ไม่ใช่เป็นสถานที่ที่ไม่มีความลึกลับอีกต่อไปแล้ว
ครับ
หลายๆเทปที่ผ่านมาเราพูดถึงผลไม้
อืม
ผลงานผลงานของการก่อนเก็บเกี่ยวหลังเก็บเกี่ยว
ใช่ครับ
นะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงใยอาหาร
อ่าใยอาหารนี่มีประโยชน์ไงพี่
ใยอาหาร ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ๋อ
เราถึงได้พาคุณผู้ชมมาที่นี่ไงครับ
ใยอาหารนี่เท่าที่ทราบมาตอนเรียนสปชนะพี่นะ
โอ้โหแต่
ย้อนกลับไปกี่ปี
ปออะไรอ่ะกี่ประถมประถมอะไรประถมสี่ประถมห้า
เท่าที่ทราบมาเขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการ ถ่ายใช่ไหมขับถ่ายเออ
ระบบขับถ่าย อ่าแต่มันไม่มีแค่นั้นไงครับมันมีเรื่องราวที่เยอะแยะมากกว่านั้นนะครับในสายของในเชิงของวิทยาศาสตร์แล้วก็การค้นคว้าการวิจัยของววเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยไหม
ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับ ผลิตภัณฑ์ใยอาหารที่ทางววเขาวิจัยออกมาดีกว่าครับ
ใช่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  ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
ติดตามวิทยาตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานวิจัยของววในวันนี้มีชื่อว่า TISTR FiberLite ที่มาจากผักพื้นบ้านของไทยเรา อย่างผักเชียงดา ผักแพรว ผักขะแยง ซึ่งทั้งสามชนิดนี้เป็นผักที่มีปริมาณใยอาหารสูงมาก แถมยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีของคนที่ไม่ชอบทานผักสดเลยทีเดียว เพราะทานง่ายสารอาหารครบถ้วนอ้อลืมบอกไปว่ามีประโยชน์ต่อผู้ที่เป็นโรคท้องผูกและริดสีดวงทวารด้วยนะ
เป็นยังไงครับพี่เดวิดครับไปดู วี ที อาร์ กันมาแล้วเนี่ย
มันชัวร์อยู่แล้วครับแจ็ค
ได้ความรู้ใช่ไหม
มันแน่อยู่แล้วครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราได้ดูได้ฟังได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั้นก็เป็นความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาถูกไหมฮะแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เจ๋งเกี่ยวกับววก็คือเขาได้มีนวัตกรรมในการสกัดเอาใยอาหารมาอัดเป็นเม็ด
อือหือ ครับ ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับ
น่าสนใจขนาดไหนนั้น
โอ้โห
เราเราได้
หน้าตาจะเป็นอย่างไรนั้น
เราได้จองคิวผู้เชี่ยวชาญแล้วใช่ไหมครับแจ็ค
ถูกต้องครับจองตัวไว้แล้วนัดตั้งแต่เมื่อวาน
งั้น มีกันมีกันกี่คนวันนี้ สองถึงสาม คน
สองถึงสามคน
หลายคนเลยครับคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าแน่นเอียดเลยทีเดียว
น่าสนใจอย่างไรนั้นเราไปกันเลย
ครับ ไปกันเลยครับอ่าอย่าขวางสิครับ
อ่าเอาให้เอาเอาโทษครับโทษเอาไปเลยครับไปเลยครับ
อ่าไปสิครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้พวกเราสองคนนะครับนั่งอยู่กับดรประไพพัฒน์คลังทรัพย์นักวิจัยอาวุโสฝ่ายเภสัชและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติครับซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ชมคงเคยจำได้นะครับในเทปหนึ่งเราเคยคุยกับดรกันไปแล้วครับและอีกท่านหนึ่งครับคุณจีรายุทองดอนเอนะครับเป็นผู้ช่วยนักวิจัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
อ่า
ค่ะ
ก็มาพบกับรายการคู่หูคู่วิทย์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้
ไม่แต่ว่าการจัดฉากโทษนะฮะเพราะการจัดฉากนี่เหมือนกับว่าเป็นข่าวช่วงบ่ายเลยอะไรประมาณนี้
ใช่
อ่าเรากำลังรายงานข่าวนะครับคุณผู้ชมนะครับเอาละครับข่าวช่วงบ่ายวันนี้นะครับเรามีเรื่องที่น่าสนใจนะครับมานำเสนอคนละเรื่องละอ่ะเชิญครับแจ็คต่อ
ครับวันนี้ก็มานั่งร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดจากผักนั่นเองใช่ไหมฮะจากผักพื้นบ้าน
ค่ะ
ครับผมผักพื้นบ้านทั้งสามชนิดนี้มีอะไรบ้างฮะดร
ทางหน้านี้นะคะก็จะเป็นผักขยงนะคะตรงกลางก็เป็นผักแพรว
ผักขยง ผัก
ครับ
นะคะแล้วก็
แพรว
และนี่นะฮะ
สุดท้ายข้างๆคุณแจ็คใช่ค่ะที่เป็นช่อสวยๆนั่นผักพื้นบ้านที่ชื่อว่าผักเชียงดา
ผัดเชียงดา
อืม
อันนี้เป็นราชินีผักภาคเหนือเลยนะคะซึ่งทางภาคเหนือเขาจะเรียกว่าราชินีพายัพเลยพวกนี้เป็นราชินีผักภาคเหนือเลย
ครับ โอ้
โอเค
ครับ สามชนิดเนี่ยมันมีจุดเด่นมันมีความน่าสนใจตรงไหนที่ทางววหรือว่าทางทางเราเนี่ยให้ความสนใจในตัวมันนะฮะ
ผักขยงก็จะเป็นตัวแทนผักทางภาคอีสานนะคะถ้าไปภาคอีสานค่ะลองลองลองขยี้ใบเขาดูจะได้กลิ่นที่เป็นเฉพาะตัวมากๆหอมไหมคะ
ครับ อืม
หอมแบบฉุนด้วย
ใช่
มีความเป็นน้ำหอมด้วย
ค่ะนี่นี่คือน้ำหอมพื้นบ้านตรงกลิ่นฉุนเนี่ยค่ะที่คุณเดวิดบอกนี่ค่ะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากอย่างพวกพวกนี้นะคะคือเขาจะเอาไปในปรุงอาหารพวกเป็นเมนูพื้นบ้านหรืออาหารพื้นบ้านใช่ไหมคะอย่างอาหารพื้นบ้านอย่างเราไปภาคอีสานเช่นแกงอ่อมเขียดอ่อมกบอะไรพวกนี้ปลาซึ่งเขาจะมีกลิ่นคาว
ครับ อืมครับ อืม ครับ อ๋อมันดับได้
ชาวบ้านก็เอาตัวเนี้ยค่ะลงไปใส่เพราะฉะนั้นมันก็จะดับกลิ่นคาวได้
อืม ครับ
นะคะส่วนนั้นส่วนหนึ่งอย่างกรณีผักเอ่อผักแพรวนะคะถ้าเราไปร้านเวียดนามแหนมเนืองเห็นไหมคะที่จะขาดไม่ได้เลยจะต้องมีผักแพรวอยู่ในจานนั้นนะคะซึ่งตรงนี้คือลักษณะเด่นก็เหมือนกันอ่ะถ้าลองขยี้ดูอันนี้ก็จะมีน้ำมันหรือว่ามีกลิ่นเฉพาะ
อ๋อจะเห็นเลย ครับ
ขอ
ตัว
อ่าลองดูครับพี่
อาสาครับ
อ่าอ่าลองดู
เดวิด
เพราะว่าผมเป็นพวกที่ชอบ
นักวิจัยรุ่นใหม่เอาทั้งก้านเลยก็ได้ค่ะ
นะ เหมือนแอบประชดเลยนะฮะด็อกเตอร์ครับ
หอมไหมคะเชิญค่ะเชิญเชิญ ถ้าดูจริงๆบางทีเขาจะเรียกว่าผักไผ่เพราะว่าใบเขาจะคล้ายใบไผ่
อ๋อใช่
ใช่ไหมคะแล้วถ้าถ้าเราเด็ดออกมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นปล้องนะคะเป็นปล้องก็คือเหมือนกับปล้องไผ่ตรงรอยมันจะมีรอยต่อ
ใบไผ่ อืม
เพราะฉะนั้นอีกอีกอีกเอ่อชื่อหนึ่งซึ่งรู้จักดีในผักแพรวก็คือจะเรียกว่าผักไผ่
อืมครับครับ
อื
ผักไผ่
ค่ะใช่
ม
อืม
อีกตัวหนึ่งข้างคุณแจ็คนั่นนะคะตัวนี้เอาคุณแจ็คชิมได้ชิมที่ยอด
อ่าตัวนี้เขาบอกว่าเป็น ราชินีอะไรนะ
ราชินีผักภาคเหนือ
ราชินีผักภาคเหนือ
ผักภาคเหนือ
ลองลองเด็ดยอดทานค่ะยอดข้างบน
อ่ะ แจ็คกี้แจ็คกี้
ยอดเลยเหรอฮะ
ลองดูลองชิมดู
แจ็คกี้จัดการ
อ่า
เอาใบใหญ่ๆสิฮะแจ็คทำไมใบเล็ก
นี่ครับคุณผู้ชม เล็กๆก็พอฮะเขาบอกว่า
อ่าลองดูค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะ
ต้องขยี้ก่อนไหมฮะ
ดูไม่ค่ะเคี้ยวได้เลยค่ะ
เคี้ยวได้เลย
อ่า รู้สึกยังไงคะ หวานไหมคะ
บางทีผมสงสัยนะว่าจริงๆแล้วเราเป็นรายการที่ให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์หรือเป็นรายการท่องเที่ยวพาชิม
หวานเหรอฮะ
หวานไหมคะ
ผมว่ามัน ฝาดอื้อหือ ขมมากกว่า
ถูกต้องค่ะคุณแจ็คถูกใช้ได้เลยนะคะเดี๋ยวคราวหน้าเชิญมาชิมผลิตภัณฑ์ที่ววบ้าง
ขมมาก ขมมากเลยครับคุณผู้ชม
ขมเลยเหรอ
ที่คุณเดวิดให้ชิมอะไรที่แบบอร่อยอร่อยที่ผมมาชิมอะไรแบบขมขมอ่ะ
มันคืออายุไงฮะ อ่า นี่เป็นรุ่นน้อง
หวานเป็นลม
อือ
อ่าอ่า
ขมเป็นยา
หือ
ประมาณนั้น
ค่ะ ตัวที่ขมนั่นนะคะ เป็นตัวที่ออกฤทธิ์ลดน้ำตาล
ครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นผักพื้นเมืองที่โดดเด่นมากในเรื่องฤทธิ์ลดน้ำตาล
อืม อ๋อครับ
เขาเรียกเชียงดาข้าวเบาหวาน ถ้าเป็นภาษาฮินดูเนี่ยชื่อเขาจะชื่อว่าคูเมอร์หมายถึงตัวฆ่าน้ำตาลหรือ
อืม
glucose destroyer อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รู้กันดีทานมาเป็นพันปีแล้วค่ะในใน
อ๋อ
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขออภัยนิดนึงนะฮะ
แถวอินเดีย
ผมมีอยู่สองอย่าง ข้อที่หนึ่งนะครับ ขอเอาสิ่งแปลกปลอมนี้ออกไปจากแขนของด็อกเตอร์นะครับ
คือจะมาตอนที่คุณเดวิดเคี้ยว
สิ่งที่สอง <laughs> อาจจะกระเด็นออกมาตอนหัวเราะใช่ไหมขออภัยขออภัยอย่างที่สองคือแนวคิด
อ่ะโอเคค่ะค่ะ
แนวคิดของการนำเอาผักเนี้ย
อ่า
มาสกัดเนี่ยคือจุดประสงค์จุดมุ่งหมายคืออะไร
อ่าเมื่อครู่เราพูดไปแล้วสรรพคุณมาจากกลิ่นเลย
อืม
แล้วก็สรรพคุณในเบื้องต้นที่รู้จักกันดี ทีนี้พอมาถึงววนะคะ สิ่งที่เราจะเอามาใช้ประโยชน์นอกจากสรรพคุณที่ทานเป็นผักแล้ว ก็คือในเรื่องของใยอาหาร
ครับ
เพราะพวกนี้นอกจากจะโดดเด่นแล้วเนี่ยคือใยอาหารเขาสูงมาก
อืม
นะคะ ซึ่งใยอาหารมีประโยชน์กับร่างกายเราเยอะมาก เราทราบกันดีใช่ไหมคะที่คนอยากผอมต้องไปทานพืชผักที่มีใยอาหารเยอะๆนะคะ
ครับครับ อือฮึ
ทีนี้เราก็เอาพวกนี้ละค่ะมาวิจัยนะคะ วิเคราะห์ดูปริมาณใยอาหารนะคะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงการพิสูจน์ฤทธิ์อื่นๆ นอกจากที่จะเป็นผักธรรมดา ฤทธิ์ทางยาด้วย โดยเฉพาะฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระตรงนั้นก็คือฤทธิ์ลดน้ำตาลด้วย
ครับ อืม
นะคะ ซึ่งเราพิสูจน์ในห้องปฏิบัติการซ้ำค่ะ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็ออกมาในลักษณะที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นจากใยอาหารของเขา แต่ยังคงสรรพคุณทางเภสัชวิทยาอยู่
ทำไมครับทำไมเราต้องมาทำเป็นอะไรพวกนี้ในเมื่อเราก็สามารถที่จะหารับประทานแบบสดแบบ
ได้
เป็น
อืม
ใช่ไหม
อาหารได้เลย
ชาวพื้น
คะ
อืม
บ้านได้อะฮะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะทำไมเราจะต้องมาทำเป็นผลิตภัณฑ์อะไรอย่างนี้ด้วยฮะ
แต่ถึงฤดูหนึ่งอย่างตัวผักเชียงดานี่เราจะทานยอดนะคะ ซึ่งก็การที่จะแตกยอดคือต้องเป็นหน้าฝน
ครับ
ซึ่งบางทีถ้าหน้าแล้งอย่างเมืองไทยเราแล้งนานบางทีก็จะไม่ได้ตรงนั้น
อ๋อจะหาทานไม่ได้
ก็คือนอกฤดูจะหาทานยากแต่กรณีอย่างนี้เราปลูกได้เพราะว่ามันเป็นผักแปลงซึ่งเราปลูกอายุสั้น
อืม อืม
ถ้าอันนี้ก็จะง่ายหน่อย ถ้าคุณแจ็คทานในลักษณะเป็นอาหารนี้ได้แน่นอน
ครับ
นะคะ แต่ถ้าทานให้ได้ถึงที่มีประโยชน์กับสุขภาพมันต้องทานในปริมาณที่สูงพอ
สูงพอคือเยอะมากฮะ
ซึ่งเราจะไปทานผักสดๆอย่างนี้ใช่คงไม่ได้ถูกไหมคะ
โอ้
ถ้าจะให้คุณแจ็คทานอย่างนี้ทั้งหมดเลยเพื่อเทียบเท่ากับเม็ดนี้สักสองสามเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
คงไม่ไหว อืม โอ
นั่นไง
นั่นก็คือ้เรามาผ่านกระบวนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์เพื่อทำให้เขาเข้มข้นแล้วก็สะดวก
อ
อืม
ในการรับประทาน
ืม ผมขอสรุปง่ายๆ เป็นอย่างนี้ ปริมาณที่เราได้ต่อเม็ดที่เขาอัดมาเป็นเม็ดนะครับ
อืม
ด้วย concentration นะครับ ที่แรงมากเนี่ย บางทีเราอาจจะต้องทานทั้งกำหนึ่งเลย
อ่า
ในอาหารมื้อหนึ่งเนี่ยอาจจะแค่อยากจะได้ลองลิ้มชิมรสที่มันควบคู่กับอาหาร แต่ว่าสรรพคุณที่เราได้อาจจะไม่มากพอ
ครับ ใช่
ใช่
เพราะฉะนั้นเราอัดมาเป็นเม็ด ใครก็แล้วแต่อย่างนึงผมคิดว่าถ้าเราไม่ชอบทานผักนะครับ แต่ต้องการสิ่งที่ดีๆ คุณสมบัติคุณสมบัติดีๆจากผักแต่ละตัวเนี่ย ปุ๊บกลืน สอง เม็ดต่อมื้อหรือ สอง เม็ดต่อวันแล้วแต่นะฮะ
อ่า
เราก็ได้ละของดีๆเข้าสู่ร่างกาย นี่แหละครับคือแนวคิด
ครับ
นี่แหละครับเป็นโจทย์ที่ผมสามารถคิดออกอ่า
อืม อ่านั่นก็เป็นอ่าสรรพคุณต่างๆที่ทางววเลือกใช้นั่นเองทีนี้เรามาคุยกับทางผู้ช่วยนักวิจัยคนเก่งของเราดีกว่าทางการวิจัยของเราเนี่ยพอได้ผักมาแล้วปุ๊บเราทำยังไงกับมันครับ
อ่า
ค่ะหลังหลังจากที่ได้ผักมาแล้วนะคะเราก็จะมีการทำความสะอาดแล้วก็เข้าเข้าเครื่องอบแห้งแล้วก็นำมาบดเพื่อให้ได้เป็นผงอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะทั้งสามชนิดเลยนะคะ
ครับ อืม
หลังจากนั้นก็จะนำมาวิเคราะห์ปริมาณเส้นใยอาหารนะคะตามวิธีมาตรฐานสากลของ
ครับ
เอ โอ เอ ซี หรือว่า The Association of Official
อืม ครับ
Analytical Chemists นะคะซึ่งเป็นวิธีที่หลักการคร่าวๆก็คือจะใช้การย่อยสลายด้วยเอนไซม์หรือน้ำย่อยซึ่งเลียนแบบการทำงานในทางเดินอาหารของมนุษย์อะค่ะก็จะมี
อือฮึ
อืม
ตัวเอนไซม์อะไมเลส
อือฮึ
ซึ่ง เป็นน้ำน้ำย่อยในน้ำลายนะคะแล้วก็มีเอนไซม์โปรตีเอสแทนเอนไซม์ในกระเพาะอาหาร
อืม
ครับ
แล้วก็เอนไซม์อะไมโลกลูโคซิเดสซึ่งแทนน้ำย่อยในลำไส้เล็ก
อือฮึ โอ้โหกำลังจะกำลังจะเดาอยู่พอดีเลยลำไส้เล็กอ่า
พอ <laughs> จะทายว่ามีเอนไซม์อะไรต่อคือพอสามอย่างนี้ครบหมดแล้วแต่ตัวเส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยค่ะมันไม่สามารถถูกย่อยสลายด้วยเอนไซม์ในทางเดินอาหารได้
อือฮึ
ฉะนั้นส่วนที่เหลืออยู่เมื่อเรานำมาผ่านการตกตะกอนด้วยแอลกอฮอล์แล้วก็กรอง
อืม
อือฮึ
ก็จะหลงเหลือส่วนที่เป็นเส้นใยอาหารออกมาแล้วเราก็นำไปอบแห้งแล้วก็ชั่งน้ำหนักเพื่อหาปริมาณสุทธิออกมาว่าสุดท้ายแล้วมีเส้นใยอาหารเท่าไหร่ต่อผักหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยค่ะ
อือฮึ อืม อืม อือหื
อ๋อครับ
อเป็นไง
อืมก็
นวัตกรรมเทคโนโลยี
ใช่
เทคนิคการคิดค้นการทำของวอวไม่ได้อวยนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นสิ่งที่เรานำเสนอครับกับกับท่านผู้ชมนะฮะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยมันสุดยอดขนาดไหนอ่ะไฟเบอร์กำลังพูดถึงไฟเบอร์ผมมีคำถามอยู่พอดีเลยเมื่อกี้
อ่า
ครับ
ไฟเบอร์สำคัญยังไงกับ diet ของเรา
เส้นใยอาหารสำคัญต่อร่างกายมากนะคะ
ในระบบการย่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าเส้นใยอาหารจะไม่ให้พลังงานเพราะว่าไม่ถูกย่อยและไม่และไม่ถูกดูดซึม
อืม อืม ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีผลต่อร่างกายเราก็คือเอ่ออย่างแรกเลยทุกคนนึกถึงจะช่วยในการขับถ่าย
อืม
ขับถ่ายอืม
อืม
ช่วยเพิ่มมวลอุจจาระทำให้เราขับถ่ายคล่อง
ก็ลดอาการท้องผูกได
ป้องกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
โรคท้องผูก
้
อ่าฮะ
ริดสีดวงทวารนะคะแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ก็การที่เราสามารถขับถ่ายได้บ่อยก็คือทำให้ลดปริมาณสารพิษในอุจจาระที่จะสัมผัสกับ
อ๋อ
อืม
ผนังลำไส้ทำให้
อ๋อ
ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้นะคะ
อ๋อเวลาทานผักเยอะๆเนี่ยนะฮะมันจะช่วย
ใช่ค่ะ
ก็ถึงได้บอกนะฮะต้องทานผักเยอะ
แต่แต่เห็นส่วนมากผู้หญิงจะไม่ค่อยทานผักก็จะมีเรื่องของการท้องผูก
ตอนนี้ผู้หญิงสมัยใหม่ทานแล้วค่ะทานแล้วค่ะคือไม่ต้องไปทานยาลดความอ้วนนะคะตอนนี้เขาหันมาทานเอ่อเคยได้ยินที่เขาทานเม็ดแมงลักใช่ไหมคะ
ทานแล้ว อ๋อเป็นสมัยก่อนไม่ค่อยทาน อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละค่ะคือนั้นจะคล้ายกันพอทานเข้าไปเนี่ยมันจะพองน้ำใช่ไหมคะเพราะพองน้ำก็ทำให้กระเพาะเราเนี่ยเต็ม
อืม
โอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่หิวไม่หิว
ลด้ความอ้วนให้
ย
อาหารมันก็
อิ่ม
ใช
ใช่
อ๋อ
ลักษณะการทำงานของเส้นใยอาหารก็เหมือน
่
อืมอืม
กันคือเขาจะสามารถที่จะซึมน้ำเข้ามากับตัวเขาได้
ครับ
ในขณะที่เราทานอาหารเข้าไปอาหารตกถึงกระเพาะใช่ไหมคะ ถ้าเรามีเม็ดเอ่อมีใยอาหารจากผักพวกนี้ พวกนี้เขาจะดูดน้ำเข้าหาตัวเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการกัก
อืม
คือมันจะเคลือบจากเป็นอาหารธรรมดาที่ถูกย่อยมันจะกลายเป็นเจล
ครับ
มันเกิดว่ามันจะซึมช้า
ครับ
เคลื่อนตัวช้า มันก็จะคุมอยู่ในกระเพาะ
แล้วอ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากที่จะทานมื้อต่อไป
อื
ก็
ก็จะ
ขอขอ
เป็นวัตถุ
อิ่ม
ม
อ่า
ปัจจัยหนึ่งใช
ขอถามแทนผู้ห่ญิงนิดนึงแล้วถ้า
นาน
อ่า
ทานเม็ดเม็ดแมงลักเนี่ยครับเป็นการเอ่อลดน้ำหนักทานบ่อยๆแล้วมันจะมีผลต่อร่างกายไหมฮะผลเสียอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โดยทั่วไปแล้วเอ่อพวกผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินี่ผลเสียหรือว่าความเป็นพิษต่อร่างกายจะน้อยมาก แต่ยังไงก็ตามสารทุกตัวเนี่ยบอกไม่ได้ว่าปลอดภัย
อ๋อครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับปริมาณขนาดและระยะเวลาที่
อืม
อืม
ใช้ ค่ะคือบางอย่างถ้าใช้ในขนาดที่พอเหมาะนะคะก็เกิดประโยชน์บางอย่างถ้าเราใช้มากเกินไปก็เกิดโทษ
อืม ครับ
อันนี้เป็นเป็นเรื่องทั่วๆไป แต่โดยทั่วไปแล้วผักผลไม้ปลอดภัย
แนวคิดนี้นะครับเดินสายกลางนะครับของพุทธศาสนานะครับพระพุทธเจ้าสอนไว้นะฮะอะไรที่น้อยเกินไป
ค่ะ
ใช่ครับ
ทำให้เกิดเกิดการขาดอะไรที่มากเกินไป
ครับ
ใช่พอดีค่ะ
มันก็จะเป็นผลเสียต้องให้พอดีครับ
อืมแล้วพอเราทำออกมาเนี่ยฮะเราทำการวิจัยหรือว่าเราทำการทดสอบกับกับกับใครกับอะไรฮะว่ามันทานแล้วมันจะได้ผลหรือว่ามีประสิทธิภาพในเรื่องของอันเนี้ยฮะ สิ่งที่ดีๆอะฮะ
อันนี้นะคะที่ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็คืออยู่ในกลุ่มอาหารนะคะ
ครับ
ก็คือสามารถทานได้คืออย่างที่เรียนให้ทราบคือผักพวกนี้เป็นผักที่ทานมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นพันปีแล้วนะคะ
อืม
ไม่มีเรื่องความเป็นพิษแน่นอนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือในกระบวนการผลิตอย่างที่น้องนักวิชาการผู้ช่วยอธิบายตั้งแต่ต้นคือลบควบคุมตั้งแต่ตอนที่เอามาเป็นวัตถุดิบเลยนะคะ ก่อนที่จะมาพัฒนาด้วยกระบวนการวิจัยออกมาเป็นเม็ด
ครับ
ก็คือจะต้องดูว่าพวกนี้ต้องไม่ปนเปื้อนเลย ไม่ว่าจะเป็นปนเปื้อนเชื้อโรคปนเปื้อนโลหะหนักแหล่งที่เราซื้อมาเป็นวัตถุดิบก็เป็นแหล่งที่ปลอดภัย
เป็นไงครับพี่เดวิดสนใจในส่วนของผลิตภัณฑ์หรือยังฮะ
ไม่มัน
เห็นนำไปถือ
เป็น
เนี่ยจะมีองค์ประกอบหลายตัวที่ที่ผลที่เราวิเคราะห์ได้อยู่ตรงนี้มันจะเป็นในลักษณะเป็น
ทุกทุก
ครับ
ข้อมูลทางโภชนาการว่านอกจากใยอาหารแล้วจะมีพวกวิตามินพวกอะไรด้วย
ฮะ ใช่ผมกำลังอ่านอยู่นะครับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์ไลท์นะครับเป็นชื่อของผลิตภัณฑ์นะฮะทางววเนี่ยได้ทำการคิดค้นขึ้นมาอันนี้
อืม
จะเป็น เม็ด
ผักแพรว
ของผักแพรวนะครับอัดเม็ดขึ้นมาซึ่งอ่าสรรพคุณจะไม่เหมือนกันนะครับตรงตัวนี้นี่จะมีวิตามิน เอ หนึ่งร้อยสี่นะครับอันนี้เป็นของผักขยงนะครับตัวนี้จะมีวิตามิน เอ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วตัวนี้ก็คือเป็น ผักเชียงดา
ค่ะ
นะครับซึ่งมีวิตามิน เอ สองศูนย์แปด แต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมสงสัยก่อนที่เราจะไปห้องแลบเพราะเราต้องไปดูวิธีการอัดเม็ด กระบวนการต่างๆเป็นยังไงนะคุณผู้ชมผมมีข้อสงสัยว่าเวลาที่เราอยากจะทานไฟเบอร์เราต้องมีไฟเบอร์ในร่างกายอย่างที่คุณจิรายุได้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 พูดขึ้นมาใช่ไหมฮะ เราต้องทานผักของจริงต้องทานผักสดหรืออะไรอย่างนี้แต่ทีนี้ถ้าหากว่าโอเคเราทานผักที่อัดเม็ดขึ้นมาเนี่ยเราจะได้เรื่องของเอ่อสารอาหารนะฮะวิตามิน
ครับ อืม
เอ อะไรก็แล้วแต่หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่อะไรที่เขาพูดมาแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราอยากใช้ทางเดินทางเดินของระบบขับถ่าย
ระบบขับถ่ายอื
อ่า
ตัวนี้มันช่วยได้ด้วยหรือเปล่าหรือว่าเรายังจำเป็นจะต้องทานผักสดอยู่ในการช่วยในการขับถ่ายในการที่ได้รับไฟเบอร์เพียงพอ
ม อ่าเออคือคือ คือมันจำเป็นจะต้องทานผักสดด้วยแล้วก็ผักแบบนี้ควบคู่ด้วยหรือว่าถ้าเราทานอย่างนี้อย่างเดียวจะเป็นอะไรไหมฮะเออช่วยไหมฮะ
ช่วยในการขับถ่ายด้วย
คืออย่างที่เรียนที่ทราบถ้าเราทานผักสดได้ดีนะคะแต่กรณีที่จะให้เกิดสรรพคุณถึงขั้นช่วยระบบขับถ่ายมันต้องปริมาณที่มากพอ
ครับ อืม
อย่างอย่างบางคนนี่จะรับกลิ่นไม่ได้อย่าง
อืม
ครับ
ผักพื้นบ้านนี่กลิ่นค่อนข้างจะแรงแต่ของเราเนี่ยกระบวนการผลิตเนี่ยคือกลิ่นก็จะลดไปส่วนหนึ่งแล้วก็ปริมาณของไฟเบอร์เนี่ยจะสูงเมื่อเทียบกับรับ
อืม
ก็คือไฟก็คือทานตัวนี้ก็ยังสามารถช่วยในการขับถ่ายได้นะโอเค
ประทานผักสด ใช่ ช่วยได้ค่ะเพราะว่านี้คือคุณสมบัติหลักของเขาก็จะเป็นตัวไฟเบอร์นะคะอย่างเม็ดหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ครับ
โทษครับ
หนักเท่าไหร่นะคะ
เม็ดหนึ่งหนึ่งพันมิลลิกรัมค่ะก็จะมีไฟเส้นใยอาหารสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม
มีไฟเบอร์เท่าไหร่ อ่า อ่า
อืมครับก็คือ
ค่ะ
อืม
ด้วยนวัตกรรมของทางววเองเนี่ยเขาก็ดำคงไว้ซึ่งเรื่องของใยอาหารเรื่องของประโยชน์ต่างๆแล้วก็แต่ตัดในเรื่องของกลิ่นที่หลายๆคนผู้หญิงหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบออกไปพี่
ใช่
อืมอ่ะ
เราย้ายไหม
แล้วก็สามารถทานได้ทั้ง
ถึงเวลา
สามารถทานได้
ก่อนและหลังอาหารด้วยทั้งก่อนและหลังอาหารถ้าอยากลดน้ำหนักก็
หลังอาหารอ๋อ
อ่
ควบคุมน้ำหนักก็คือให้
ครับ
า
ทานก่อนอาหาร
อืมครับงั้นเดี๋ยว
แต่ถ้าอยากช่วยในการขับถ่ายก็คือ
อืม ครับ
ทานพร้อม
ทานพร้อมอาหารนะคะ
อ่าเพราะว่าตัวตัวไขมันที่เราได้จากอาหารที่เราทานจะเป็นชุดช่วยดูดซึมด้วยเพราะว่าใยอาหารมันจะมีสองกลุ่มอะค่ะเป็นกลุ่มที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้
อือฮึ
ครับ
ำนะคะไม่ละลายน้ำก็คือละลายในไขมันเพราะฉะนั้นถ้าจะทานในวัตถุประสงค์ที่ว่าต้องการลดความอ้วนนะคะ
อืม
ก็จะทานก่อนอาหารเพื่อให้รู้สึกเขาดูดน้ำแล้วก็ให้เขาพองก่อนที่จะทานอาหารสักชั่วโมงหนึ่งแต่ถ้าจะทานในเรื่องระบบขับถ่ายคือทานพร้อมอาหารไขมันที่ได้จากอาหารพวกเนื้อสัตว์พวกไขมันกะเอ่อจากปลาจากอะไรพวกนี้ก็จะช่วยดูดซึมตรงนี้ด้วยก็จะช่วยในระบบขับถ่ายค่ะ
อื ม
โอเคครับงั้นเราก็ได้ฟังกันไปแล้วนะครับถึงเรื่องของสรรพคุณของผักสามชนิดนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกรรมวิธีที่เขาผลิตกันดีกว่าว่าในการที่เขาอัดเป็นเม็ดที่อยู่ในซองนะครับเป็นอย่างไรฮะ
จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือผง เป็นผงของผักขยงที่เขาบดมาแล้ว
เป็นผงผักแยงที่บดมาแล้วครับ
แล้วก็มีมีแป้งมีอะไรด้วยป่ะฮะ
แล้วก็ผสม ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแลคโตสครับ
อ๋อโอเคโอเค
แลคโตสเพื่อให้ประกอบต่อเป็นเม็ดได้